ให้ดูนกตำราอีกหนึ่งอย่างครับท่านผู้ชม ไหนนะไปนั่งไหนแล้วนะ อะไรลูกนี่ดูท่านผู้ชมดูครับ ดูขนแมวขึ้นขาครับนี่ เห็นไหม เห็นไหมครับ โอ้สุดยอดนกหายากนะครับนกตัวนี้ นี่ครับ อ๋อดิกปีกดิกปีก ขอดูหน่อยขอดูชัดๆหน่อย ไหนนะ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นก สุดยอดนกหายากอีกหนึ่งจุดนะครับ เส้นขนแมว อยู่นิ่งๆสิลูก นี่ครับโอ้โหนี่ชัดแจ๋วเลย เห็นไหมครับ เส้นขนแมวขึ้นขานะครับ ตำรานกหมาน ขึ้นแถวข้อขานะ นี่ครับโอ้โหชัดอันนี้ชัดนี่ครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ สุดยอด สุดยอดนกหมานครับตำรา เส้นขนแมว นี่ครับ ชัดแจ๋วเลยครับ ดูท่านผู้ชมดูความคึกของเขา คึกจัดครับ ส่งจากลักษณะนะครับ เวลาเขาจะปล่อยสามเส้าน่าจะจังหวะเวลานกเข้าครับนกตัวนี้
สายแล้วครับท่านผู้ชม พอดีจะไปบ้านอาจารย์เสิร์ชครับ ไปดูเจ้า หูอ่างตลอดนะครับ เลยถ่ายจังหวะสามเส้าให้ไม่ดูไม่ทันนะครับ ก็จะติดนกต่อไปด้วยนะครับวันนี้ ผ่านป่ากวักซับพอดีครับ
ครับท่านผู้ชมดินแดนนี้ครับ เมื่อ ประมาณ2 ปี 3 ปีแล้วนะ อาจารย์ท่านหนึ่งต่อได้กวักซับไปครับที่เนี้ย ค่ายไปไล่นับอยู่ แล้วก็ผมมันเป็นนกเหนี่ยวครับที่เนี้ย ผมวันนี้ผมก็เลยลองมาขึ้นมาเที่ยวหา ไปดูตัวเจ้า คูอ่างตลอดนะ อ่างซ้อนสองคำหน้าครับ คารม ก็เลยติดนกมาลองขึ้นดูนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยของผมแล้วนะ ผมขึ้นไว้กิ่งนู้นครับ กิ่ง แต่ตอนนี้เอาลงมาแล้วเอาลงมาอยู่ด้านนี้ครับ ติดแล้วครับหนึ่งตัวลุ้นนะครับ ปานิกกวักซับนะครับ เมื่อกี้จังหวะผมก็นึกว่านกไม่ติดแล้วแหละมีอาจารย์ท่านหนึ่ง เขาขับรถเข้ามาในนี่ ไปหาตัดไม้หรือไงไม่รู้นะครับในนู้น ครับ ได้ติดแล้วหนึ่งแต้มนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่รู้นก ตัวใดเห็นคู่กันพักนะ มีอยู่ในนู้นตัวหนึ่งครับ แต่นี่เลยต้นนี้เลยครับท่านผู้ชมนี่แหละต้นเนี้ย ที่ อาจารย์ท่านต่อกวักซับได้นะครับ วันนี้ผมก็เลยมาตามซ้ำใหม่ครับ คือผมจะเน้นใหม่ประมาณนี้ครับคือหนึ่งนกที่เคยใครเคยได้ไปดีๆนะแล้วผมก็ตามมาแบบนั้นนะครับแต่นกจุดนี้นะบอกได้เลยว่าเป็นต่อแทบทุกตัวเลยเวลาที่ได้ไปครับแต่เหนียว วันนี้ก็ผม วางพะเนียดได้เนียนมาก เข้ามาทีเดียวติดปั๊บ คู่กันทั้งครับ คือประเด็นนะครับท่านผู้ชมนี่ ก็คือผมจะพาดกิ่งนี้นะ ทีนี้มันไม่มีกิ่งรับเห็นไหม นกมันก็จะเข้าไปด้านทางโน้นก่อนอย่างเงี้ยครับแล้วก็บินกลับมาปั๊บติด คือทีเดียวครับ ต้องทีเดียวติดนะนกรู้ครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นนกโซนนกรู้นกเหนียวอันนี้ก็แบ่งปันกันนะครับ <coughs> วิธีการพาดนะครับ โอเคครับ โทนจะเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นนกนวลนะติดนวล สีโทนสีเหลืองเหลืองออกโทน จะเป็นติวไม้ลวกหรือเปล่า ไม่ถึงครับมันจะเป็นสีโทนเรื่อง ครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวปลดนกกันดีกว่าเพื่อมีตัวไม้ให้ขึ้น ครับดีท่านครับท่านผู้ชมแต้มที่สอง ดินแดนนก โอ้ตาแดงทวด ดินแดนนกกวักทับ นี่เป็นแต้มที่สองนะครับ นี่ถ้าผมจะบอกวิธีการ วางพะเนียดของผมเนี่ย ผมจะ turn แบบนี้ครับนี่คือการ turn ซุกพุ่มนะครับ turn ซุกพุ่มก็คือหนึ่งท่านเห็นอะไรบ้างอ่ะท่านก็จะเห็นแค่คอนอย่างเดียวใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ นี่ แบบนี้นกจะติดง่ายครับถ้านกยากๆนะครับนะ ก็เน้นแบ่งปันกันนะครับวิธีการวางวิธีการอะไรเงี้ยครับสำหรับท่านใหม่ๆ ท่านที่เก่งแล้วก็ ช่วยกันแนะนำครับนะแบ่งปันกันได้สนุกครับ ประมาณนี้ครับ ครับ ดินแดนเมืองกาญครับ คณะ พอดีน้องชายชาวบ้านเขามาทำไร่อยู่นะครับ กับเพื่อนผมคนหนึ่ง อยู่ใกล้ๆบ้านอาจารย์เสิร์ชนี่แหละครับ โอเคครับ จริงๆวิว บ้านอาจารย์ท่านก็สวยนะครับท่านผู้ชม อยู่ รอบเข้าเลย ฝั่งนู้น ห้ามนะครับ ถ้าใครมาก็คือเขตฝั่งนู้นจะห้ามต่อนะครับท่านผู้ชม เป็นเขตของป่าไม้เมืองกาญนะ ก็ เวลาท่านใดที่มาเที่ยวเมืองกาญนะครับแนะนำนะครับก็คือให้หาคนพื้นที่ครับ หาคนพื้นที่ก่อนแล้วก็ถามเขาก่อนว่าจุดไหนต่อได้จุดไหนต่อไม่ได้อะไรเงี้ยครับ คือ เป็นห่วงทุกคนแหละครับ มัน ก็อยากให้สนุกกันนะครับแต่ว่าบางจุดเขาไม่ให้ต่อเราก็คือไม่ควรจะต่อนะครับนะท่านผู้ชม โอเคครับ ครับท่านผู้ชม อาจารย์เสิร์ชพามาห้าไม้ครับบ้านอาจารย์เสิร์ชจะอยู่ตรงนี้ นี่ไม้บ้านหลังบ้านอาจารย์เสิร์ชนะครับ เหนียวโคตรครับมันไม่ร่วมมันไม่สู้เลยครับ ไม่ใช่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่าเขารู้พนิษน่าจะรู้เนาะ ถ้าลองไม่ใช่ครับอาจารย์เสิร์ชบอกว่าจุดนี้มีขู่ก้อมอยู่เนี่ย แต่ไม่เห็นเลยครับไม่มีตัวขันรับเลย ก็เดี๋ยวผมจะไปรับตัว เจ้าครูอ้างตลอดนะครับตัวเนี้ย เดี๋ยวไปถามอาจารย์อีกทีว่าอ้างกี่คำ อ้างซ้อนหน้า มันจะทุกยกเลยมั้ง ครับเป็นนก สีสวัสดนะครับ นกสวยครับตัวนี้ ผมดูแล้วสวย แต่อาจารย์ท่านบอกว่ามีคารมนะแต่เท่าที่ในคลิปเนี่ย ยังไม่ได้ยินมันปล่อยนะยังไม่ได้ยินมันปล่อยคารม ครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับตัวกันครับพร้อมนกต่อหนึ่งตัวนะครับเป็นนกฝึกต่อดีกว่า เพราะอาจารย์ท่านว่ายังได้เฉลยไม่เยอะ เป็นนกฝึกต่อครับท่านผู้ชม ก็เป็นนกติดเปียวนะครับแต่เล่นดีมากเลยเห็นท่านบอกติดเฉลย อยู่ตามเนี้ยตามบ้านท่านนี่แหละสัก5 ตัว 6 ตัวอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวจะนำไปแบ่ง FC นะครับนะ ท่านที่ ทุนไม่สูง ครับผม ท่านว่าคารมหน้าอยู่ โอเคครับ ครับบ้านอาจารย์เสิร์ชจะอยู่นี้นะครับแต่ตอนนี้ <coughs> ท่านไม่อยู่ท่านไปรับนักเรียนครับเดี๋ยวผมรอรับนก บ้านอยู่นี้นะครับ ท่านใดที่หานกต่อในเมืองกาญนะครับก็มาได้ครับบ้านอาจารย์เสิร์ช นี่ครับแค่นี้ก็ดิ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่เจ้าตัวคูอ้างนะ
คูอ้าง
ตัวคูอ้าง ครับ เจ้าตัวนี้เป็นตัว เสียงกลางลงนะครับ คารมหน้าเป็นนก บ่อพลอยนะใช่ไหม
บ่อพลอย อะไรน่องแดง
เป็นนกดิ้นนะครับท่านผู้ชมแต่ดิ้นเราเล่นครับก็ท่านใดที่รับได้ในจุดนี้ก็ วงในดีมากนะท่านผู้ชม เป็นนกที่ดิ้นแต่เล่นนะครับ ส่วนใหญ่จุดพวกนี้มันจะเก่งนะนกอะ ครับ ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆครับที่แบ่งปันให้นะครับเจ้าตัวนี้เป็นอะไรนะอาจารย์
อ่าง
ไอตัวอ้าง มันสูงสุดกี่คำครับ
9คำไล่ถึง15บางครั้ง
ครับแต่ว่าวันนี้ที่เราเห็นนะในคลิปก็คือจะอยู่ประมาณ2ประมาณ4 ถึง 5 คำนะประมาณ4คำประมาณนี้ครับ
ถ้ามันครูธรรมดานะเอานกไปจดนะต่ำสุด7
ครับครับวันนี้คือเราให้เห็นแค่นี้นะครับนะแต่วันนี้เอา
8
คำจากที่อาจารย์บอกเลย นกตัวนี้ก็คือ ฝึกบ้างแล้วนะครับใช่ไหมตัวครูอ้างเนี่ยฝึกบ้างแล้วนะครับ
ใช่ครูอ่างฝึกแล้ว
ฝึกบ้างแล้วแต่อาจารย์ท่านไม่ค่อยกล้าได้เอาออกนะครับเพราะว่าท่านกลัว ส่วนเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น
อารมณ์เสียงเล็กเสียงกลางเสียงเล็ก
เสียงกลางนะครับตัวนี้
กลางลง
กลางติดห้องห้องด้วยประมาณนี้ มันเป็นกลางลงเล็กติดห้องห้อง ก็ติดเฉลยแล้วนะเป็น
5ตัว
ประมาณ5ตัวครับ ก็นี่แหละจุดแถวบ้านอาจารย์นี่แหละครับแถวด้านล่างบ้างแถวด้านนู้นบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็เน้นนำไปแบ่งให้ FC นะครับ ก็ ขอบคุณอาจารย์มากๆครับที่แบ่งปันให้ FC ครับ ถ้าท่านใดที่ อยากหานกต่อนะครับ เมื่อกี้ป้ายผมให้ดูแล้วนะคือจุดนี้เลยครับอยู่เส้นแยกเกือบบ้านเก่าครับ อาจารย์ท่านมีหลายตัวครับนั่นเดี๋ยวให้ผมให้ดู หลายตัวมากๆครับนกต่อครับ
ต้องเดินไปเดินหนูตรง
นี่เห็นกว้างๆครับนี่อยู่ในบ้านท่านนะครับนะ แต่ว่าหมาโอ้โหนี่ ท่านเลี้ยงไว้เพียบเลยผมก็ไม่กล้าขยับเท่าไหร่ผมกลัว
เบ็ดเสร็จแล้วตกเกือบ50อ่ะ
นกท่านคือคัดหมดแล้วนะครับแล้วก็เป็นนกต่อหมดแล้วครับท่านผู้ชม เป็นนกต่อไล่ๆตัวนกฝึกต่ออะไรเงี้ยคือ ที่นี่มีให้ครบครันเลยครับ ก็เน้น แบ่งปันกันนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ
ไก่ต่อก็มี
อ๋อไก่ต่อก็มีใช่ไหมครับอาจารย์ อ๋อมีไก่ต่อแบ่งด้วยนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเราถ่ายก็เดิน ไม่ถ่ายเดินเอา
ผมกลัวหมาดิ
มาเถอะเดินตามมาเลย
อ๋อไปครับเดี๋ยวท่าน อาจารย์เซอร์จะพาไปชมนกในบ้านนะแต่ตอนนี้ผม ระแวงหลังมากเลยครับท่านผู้ชม นี่อยู่ด้านล่างผมนะ นี่ผมให้ท่านผู้ชมดูครับ ดูครับ ขุมทรัพย์ครับขุมทรัพย์เมืองกาญครับ นี่ครับ ไก่ต่อดูไก่ต่อท่านก็เพียบเลย <laughs> แต่ว่า
เป็ดพันเนื้อก็มี
อ๋อมีหลากหลายเลยนะ
เนื้อเป็ดพันเนื้อนั้นเลยนะ
ครับ เนี่ยเห็นไหมถึงอาจารย์ท่านใหญ่ๆเขาก็ยังมีครับท่านไหม นี่เจ้าตัวนี้จะเป็นลูกอะไรนะลูกเชื้อใช่ไหม
ลูกเชื้อลูกค้าตัว
ลูกเชื้อที่ เหมือนท่านอื่น
เอามาแลก
มาข้อแรกครับท่านผู้ชม ก็เขาจะมีเลี้ยงไว้สักตัวสองตัวเงี้ยครับ เอาไว้เก็บนกเหนียว <laughs> ท่านบอก <laughs> ครับผมก็นี่นะครับนะโอ้โหนกเยอะนะครับท่านผู้ชม นี่นกวันท่านเยอะมากครับ โอ้โหพเนียดท่านนี่คือพูดง่ายๆว่า ถ้าไม่คุมผ้านี่กงดีๆนี่เองใบนี้ใหญ่มากเลยครับ <laughs> ดูนี่ครับนี่พเนียดท่าน ให้รู้จักตะมั่งคุมทรัพย์ ครับโหนกอาจารย์ท่านตัวสวยสวย ท่านผู้ชมดู นี่นะครับ ตัวสวยสวย ลายสวยสวยครับ ชุดพวกนี้ลูกป้านะครับ
ลูกปลาหมดไม่มีลูกเพาะ
ครับ
บอกว่าลูกเพาะก็มีอยู่แค่นี้เลยที่เห็นเนี่ยผู้ค่าเนี่ย
อาจารย์ท่านอื่นนำมาแลกครับนำมาแลกอาจารย์ท่านก็เลยเลี้ยงไว้ครับ เป็นลูกป้าทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม โอ้แต่ตัวอาจารย์คัดนกตัวใหญ่ เนาะ ตัวใหญ่ใหญ่ว่ะ ครับท่านผู้ชมวันนี้ภารกิจผมคือไปตามตัว ผู้อ้างตลอด ของอาจารย์แซดครับ แล้วดัน ติดนกต่อมาด้วยครับ ทีนี้ ภารกิจที่สองก็คือนี่ครับ สองตัวนี้นะ สองตัวนี้จะเป็น ที่ เมื่อประมาณสัก3 ปีได้มั้งครับคือจุดเนี้ย เพื่อนผมต่อได้กวักซับครับ กวักซ้าย ขันโยนทีนึงกวักซ้ายขันโยนทีนึงกวักขวาครับท่านผู้ชม ก็วันนี้นี่นั่งรออาจารย์น้อยครับนั่งรออยู่หน้าปั๊ม ตอนนี้มืดแล้วนะครับแต่กล้องผมมันสว่าง เริ่มจะมืดแล้วครับ กล้องสว่างเอง ครับท่านผู้ชม ก็ รอนะครับคือเน้น ของอาจารย์น้อย เขาแบ่งเฉลยผมไปแล้วไปโดนแมวกินครับ แล้วเป็นเฉลยที่ขึ้นดีครับท่านผู้ชม ขึ้นดีมากเลยแกก็เลยเสียดายครับ เสียดายแกก็ผมก็รอบที่แล้วผมก็ต่อให้ไปอีกหนึ่งตัวเนาะ แล้วก็ดันโดนอีกครับ รอบนี้ ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะออกมาต่อให้นะทีนี้จังหวะได้สองตัวนี้ครับ ก็ผมจะให้อาจารย์ท่านหนึ่งตัวนะ ถ้าเป็นกวักซับก็อยู่ที่อาจารย์น้อยนะครับ <laughs> ต้องลุ้นนะครับว่าจะเป็นหรือเปล่า อยู่ที่อาจารย์น้อยหนึ่งตัวอยู่ที่ผมหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับขันโยนก็รู้แล้วครับชุดนี้ ครับต้องบอกอย่างนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมก็คือ นกจุดไหนที่มันเคยเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยครับเหมือนนกที่เราเคยได้บ่อนี้มาเป็นต่อเนี่ยครับ นกที่เคยได้บ่อนี้มามีคู่อ้างเงี้ยครับ อันนี้ 100% นะที่จะมี ในจุดเดิมๆครับ ก็ลักษณะเดียวกับ สองตัวนี้แหละ ต้นที่ผมเคย ต้นที่เขาอาจารย์ท่านเคยได้ กวักซับนะครับท่านผู้ชม ต้นเดียวกันเลยนะครับ วันนี้ผมได้มา สองตัว ผมต่อมาไปต่อมา3 ปีครับท่านผู้ชมไม่เคยได้สักตัวทีเนี้ยเป็นนกรู้นกเหนียว วันนี้ได้2 แต้มครับ ก็จะแบ่งให้อาจารย์น้อยหนึ่งแต้ม <laughs> ไปลองชำดูครับ โอเคครับท่านผู้ชม ครับสวัสดีครับ โอ้โหนี่โทรตามให้มันรับตัวเลยนะครับเนี่ย <laughs> นี่อาจารย์น้อยครับอาจารย์น้อย ครับโทรตามให้มารับตัวเลย ครับผม